สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มาแนะนำตัวนี้หน่อย Carlinkit ผมว่าหลายคนรู้จักนะ แต่มันมีหลายสเปค สเปคที่ราคาถูกหน่อยก็จะแรมน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็ storage ก็อาจจะน้อยหน่อย ตัวนี้เป็นแรม8กิกแล้วก็ตัว storage 128กิกนะครับ อาจจะไม่ได้ต้องการเยอะ สามารถจะใส่พวก micro SD card ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ micro SD card ก็อาจจะไปใส่พวกหนังหนึ่งอะไรเงี้ยเอาไว้ดูนะครับ แล้วก็ซิมการ์ดใส่เพื่อที่จะให้ตัวเครื่องสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ หรือจะใช้เป็น personal hotspot จริงๆ ในรถ aion UT เนี่ย personal hotspot มันก็มีนะ แต่ว่ามันให้ใช้ได้แค่2กิกมั้งนะผมจำไม่ผิดเดือนหนึ่งอะไม่พอหรอกนะครับ ก็เอาอินเทอร์เน็ตมือถือปล่อยไปหรือว่าใส่ซิมเข้าไปก็น่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้นิดนึงตัวความร้อนเนี่ย อุ้ยจริงๆผมบอกก่อนว่ามันมีสถานะฟ้องอยู่แล้วว่ามันร้อน เพื่อนบางคนก็จะบอก เอ้ยมันร้อนยังว่ามันจะพังหรือเปล่ามันห่วยอะไรเงี้ย ผมบอกแบบนี้ก่อน CPU มันระบายความร้อนมันต้องร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนบางคนไม่สบายใจว่า เอ้ยมันร้อนกลัวพังอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมบอกก่อนนะ ผมใช้มาหลายเดือนแล้ว เรียกว่าเป็นปีดีกว่า เพราะก่อนหน้านี้ผมใช้กับรถ MG มันก็ไม่ได้พัง ผมก็ใช้ทั้งทริปยาวๆก็ไม่มันพังนะ แต่ถ้าคิดอยากจะเอาสบายใจก็ตามนี้ ผมมีชุดระบายความร้อน ผมซื้อมา 40 บาท รวมกาว 3M ที่เขาติดมาให้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็แค่ลอกกาวออกเนี่ย ลอกกาวออก เห็นไหมเห็น heatsink ไหมแล้วก็แปะไปเลยตรงๆ ผมก็แค่เล็งให้มันตรงแล้วก็แปะระบายความร้อน heatsink ให้มันตรงๆไปเลยเนี่ยปุ๊บเนี่ยแปะ คราวนี้มันก็ระบายความร้อนแล้วเป็นครีบ เห็นไหมแล้วเราก็วางธรรมดา ในเซตเนี่ยเขาจะให้สาย USB-C มานี่ C2A หรือ C2C เนี่ยเขาให้มาด้วยนะสำหรับ Carlinkit แต่ว่าในรถเรา aion UT นะครับ หรือจริงๆเป็นพวก M จง MG หรือจริงๆรถสมัยนี้ที่ผมเห็นมันก็เป็น USB A นะ ตัวนี้ก็จะใส่สาย USB-C ตรงนี้แล้วเข้าไป USB A ของรถ aion เสียบเข้า USB A ของรถนะครับ อ่ะผมก็เสียบเข้า USB A ของรถ ผมเสียบก่อนอย่าให้เพื่อนดู พอเสียบปั๊บจริงๆอ่ะ ไฟสถานะมันจะขึ้นมาเป็นสีที่ตัวกล่อง แต่ว่าตอนนี้ผมตั้งเอาไว้ให้มันไม่ขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวรอดูฟังก์ชันของ Apple CarPlay ในรถมันจะขึ้น เพราะตอนนี้ aion เองเนี่ย ในตัว Android Auto Wireless มันยังไม่มีนะครับ แต่ Android Auto มีนะถ้าเสียบนะครับ ตัวกล่องตัวนี้ข้อดีคือมันจะเป็น Android Auto ก็ได้ จะเป็นApple CarPlay ก็ได้แต่ default เป็น Apple CarPlay เพราะฉะนั้นพอเป็น Apple CarPlay เวลาเรามาดูของรถอะเราจะเห็นว่าแอปพลิเคชัน Apple CarPlay พร้อมใช้งาน กดเข้ามาก็เข้า เห็นไหมบูตเข้ามาเรียกระบบเรียบร้อยแล้วในระบบเห็นปะ ถ้าไม่เข้าตรงนี้ก็เข้าข้างบนตรงนี้ก็ได้ กดได้เหมือนกัน ซึ่งเนี้ยหน้าจอแรกเนี่ยผมตั้งเอาไว้ให้เข้าไปที่ตัว Go Map ตัวนี้ตอนนี้เขาจะเรียกว่า widget ตั้งได้ แต่ถ้าเราเอาตรงนี้มาเป็น Google Map เนี่ยมันจะส่งผลทำให้ผมไม่สามารถจะตั้งหน้าจอแยก 2 หน้าจอได้ นะครับ ในตอนนี้ผมบอกก่อนว่าถ้าผมมีตัวโทรศัพท์มือถือจะต่อ Android Auto Wireless ก็ทำได้ ผมก็เลือกแค่ตัวนี้ เนี่ยมันก็จะไปลิงก์เข้าโทรศัพท์ผม โทรศัพท์มือถือผมก็ลิงก์ บลูทูธ เข้ากับตัวกล่องตัวนี้ที่ชื่อว่า T-Box Ambient เนี่ยมันก็จะไปเชื่อม แล้วมันก็จะเป็น Android Auto สังเกตไหมตอนนี้มันเป็น Apple CarPlay Wireless กับ Android Auto นะครับ ตัวโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยยังไม่ได้หยิบมา เดี๋ยวผมไปหยิบโทรศัพท์มือถือก่อน ผมให้ดูนี่โทรศัพท์มือถือผม ผมเปิดบลูทูธไว้แล้ว สังเกตดูนะ T-Box Ambient มันก็คือ Connect กันอยู่แล้วนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ Connect เข้าโทรศัพท์ แล้ว Android Auto Wireless ก็ pop up โอ้โหโลโก้คล้ายๆอะไร โลโก้เมื่อกี้คล้ายๆอะไร <laughs> Android Auto คล้ายๆ aion นะโลโก้ aion นะตัว Haptic อ่ะใช่ไหม คล้ายๆกัน ตอนนี้ก็เท่ากับว่า Connect เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย Android Auto Wireless เห็นนะกดดูนู่นนี่นั่นได้หมดแล้วเนี่ยพร้อมใช้งาน นะครับ ก็ เป็น Android Auto Wireless ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ ถามว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมกดออกนะ เพื่อออกมาหน้าจอหลัก เอาตัวแรกก่อน เราต้อง connect อินเทอร์เน็ต ซึ่งตอนนี้ผมบอกก่อนว่าอินเทอร์เน็ตผมอะผมไม่ได้ใส่ซิม เพราะฉะนั้นผมจะ connect Wi-Fi บ้าน นะครับ เดี๋ยวผม connect ผ่าน Wi-Fi บ้านก่อน ผมเข้าดู YouTube กลับมาออนไลน์แล้วนะ เห็นไหมกลับมาออนไลน์แล้วนะ แล้วก็ผมกด รูปนี้ ผมหยุดก่อน ปึ๊บ แล้วก็กดอันนี้ กดรูปนี้ แล้วผมก็ไปเอาแผนที่มา แผนที่เมื่อกี้ผมอยู่ไหน อยู่นี่ ผมเลือกแผนที่ปึ๊บ ได้สองจอแล้ว คุณจะดู YouTube ดูไอฉีอี้ ได้หมดเลย เห็นไหม double tap ก็สลับจอ
ไปทางตะวันออก
เห็นนะ
จากนั้น
ง่าย
เลี้ยวซ้าย
ดูหนังดูอะไรได้หมดผมบอกดูอยากดูช่องผมอ่ะ easy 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 อันนี้ นี่ไงอ่ะ คลิปนี้เลยอ่ะ ผมบอกแบบนี้ก่อนนะครับก็คือผมดูเต็มจอ นี่ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆอ่ะผมบอกเลย แล้วก็เวลาที่เรานำทางโดยด้วย Google Map ดู YouTube หรือจะดู Netflix ได้ชี้อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราบอกว่าจะนำทางไปหาจุดชาร์จรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ map HERE Map ของตัวรถนำทางแล้วก็มันโชว์อยู่ที่จอหน้าแดชบอร์ดของคนขับ ส่วนตรงนี้ก็นำทางไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เพื่อนๆจะไปซึ่งผมว่ามันครบแล้วอ่ะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ เพื่อนคนไหนสนใจนะว่าซื้อจากไหนนะผมทิ้งไปที่ตะกร้า YouTube ให้นะ ไปกดดูได้ผมบอกเลยว่านี่ work จริงๆ แล้วต้องยอมรับว่ามันตอบโจทย์การเดินทางในต่างจังหวัดที่มันไม่เหงาอะ แล้วราคามัน 3,000 กว่าบาทถามว่าแพงไหมเอาจริงๆ ผมว่ารับได้นะครับ มันถือว่าตอบโจทย์การใช้งาน แล้วพอถ้าเพื่อนๆบางคนกังวลเรื่องว่า เฮ้ยมันจะโอเค มันจะร้อนมันจะทนได้ไหมอะไรเงี้ยอ่ะควรพัง ติด heatsink ที่ผมบอก 40 บาทเท่านั้นเอง ผมทิ้งลิงก์ในตะกร้าไว้ให้ด้วยไปกดดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมการเล่นคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ